กลับมาเรื่องของกองทุนประกันสังคมกันบ้าง มีหลากหลายดราม่านะครับแต่สิ่งที่วันนี้เราจะให้ความสำคัญคือปมตัดสูทฉาว รอบที่สอง สามสิบห้าล้านล่าสุดมีข้อมูลใหม่นะเคยตัดมาแล้วรอบหนึ่งสี่สิบสองล้านคุณผู้ชม ปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้สำนักงานประกันสังคมเป็นตำบลกระสุนตกนะฮะ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานรวมถึงการบริหารงบประมาณกองทุนดูท่าจะไม่ค่อยชอบมาพากลล่าสุดนี่ฮะ การใช้เงินสมทบสามสิบห้าล้านตัดสูทแจกเจ้าหน้าที่ประกันสังคม เจ็ดพัน คนตกตัวละ ห้าพัน ก็ถือว่ามีราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบกับสูทในตลาดทั่วไป ทำให้กระแสปฏิรูปประกันสังคมดังกระหึ่มขึ้นอีก โฟกัสกรณีการจัดซื้อสูทนี่แหละครับแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม เจ็ดพัน คนทั่วประเทศ กรุงเทพธุรกิจสื่อในเครือเนชั่นตรวจสอบฐานข้อมูล จัดซื้อจัดจ้างภาครัฐพบว่า โครงการจัดซื้อสูทดังกล่าว ดำเนินการแล้วเสร็จมีการลงนามเซ็นสัญญาตั้งแต่ปี สองห้าหกเจ็ด ครับ สำนักงานประกันสังคมตอนนั้นคุณผู้ชม ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง เลือกให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอพศฮะ งงสิฮะ เราคิดว่าจะเป็นห้องเสื้ออะไรชื่อดังให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นคนตัดสูท แล้วดูคนลงนามเมื่อสักครู่นะฮะ บุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมอ้าว นี่คนเดียวกันกับที่เซ็นให้ไปซื้อตึกสกายนายนี่นะ รายละเอียดขอบเขตการจ้างงาน ที โอ อาร์ ครับ ระบุนะฮะว่าเนี่ยสำนักงานประกันสังคมเป็นหน่วยบริการนะกลุ่มเป้าหมายเราคือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตน ดังนั้นเราก็ต้องมีภาพลักษณ์ในเรื่องการแต่งกายให้เหมือนกันทั่วประเทศด้วย สร้างความเชื่อถือให้กับผู้มารับบริการ สร้างเสริมบุคลิกภาพที่ดีต่อผู้ที่พบเห็นนะ ในการนี้เนี่ยสร้างภาพลักษณ์ให้กับสำนักงานประกันสังคมไปในตัวด้วยจึงเห็นสมควรว่าต้องมีการตัดสูทขึ้นมาแล้วล่ะเพื่อความน่าเชื่อถือวัตถุประสงค์ฮะ ก็เพื่อจ้างตัดชุดฟอร์มเจ้าหน้าที่สำนักงานและคณะกรรมการจำนวน เจ็ดพัน คนนะครับ คราวนี้โฟกัสที่บุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ อดีตปลัดกระทรวงแรงงานล่าสุดถูกเด้งนะครับ ถ้าหลายคนจำกันได้เนี่ยมีบทบาทสำคัญ ใช้เงินกองทุนไปทำทรัสต์เข้าซื้อบริษัท ที่ได้มาซึ่งตึกสกายนายเฉียด เจ็ดพัน ล้าน จนมีการขุดคุยของสองสสพรรคประชาชนคุณรักชนกและคุณสหัสวัตร ส่งผลให้ยุครัฐบาลแพทองธาร ที่มีนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สั่งเด้งนายบุญสงฆ์พ้นเก้าอี้ปลัดแรงงานเข้ากรุสำนักนายกจนถึงปัจจุบัน การสอบสวนเรื่องตึกสกายนายยังไม่แล้วเสร็จเลยนะฮะ นับตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณผู้ชมคราวนี้มาดูคนรับจ้าง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอะ นี่มาเป็นคู่สัญญาในการ ตัดชุดสูทด้วยเหรอ ก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้าง ทำแผ่นพับทำปฏิทิน แล้วก็ทำการรักษาความปลอดภัยด้วย แล้วล่าสุดแม้แต่สูทก็ยังมาตัดให้เขาอีก แหม่ต้องบอกว่าความสามารถในรอบด้านจริงๆรวมแล้วรับงานประกันสังคมไปอย่างน้อย สองร้อยเจ็ดสิบสาม โครงการ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท การว่าจ้างใช้การเฉพาะเจาะจงด้วยนะไม่ e-bidding แล้วนี่คือการเจาะจงครั้งแรกของสำนักงานประกันสังคมจ้างอพสมาดำเนินการ ทำให้เกิดข้อกังขาแล้วครับว่าอพสเนี่ยมีความเหมาะสมจะดำเนินการจริงไหม แม้ที่ผ่านมาอพสจะมีสิทธิ์รับงานภาครัฐรวมถึงการตัดเย็บเครื่องแต่งกายก็ตาม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นชุดลำลอง หรือไม่ก็เป็นชุดที่เกี่ยวกับทางทหารหรือเปล่าฝ่ายความมั่นคงไม่ใช่มาตัดสูทสวยงามอย่างที่เห็น แล้วสูทเนี่ยนะครับสเปคเทพคุณผู้ชม คืออพสก็เก่งแล้วไปหาเส้นใยสังเคราะห์เส้นไหมเทียมอะไรพวกนี้มาได้เนี่ยนะครับ เขามีคุณสมบัติทั่วไปกับคุณสมบัติพิเศษใน ที โอ อาร์ ระบุเลย ต้องเป็นผ้าทอเส้นด้ายใยสังเคราะห์ โพลีเอสเตอร์วิสคอสเรยอน แล้วก็จากเส้นไหมเทียมวิสคอส มันต้องเงา มันต้องยับยาก ต้องทนทานต่อการกัดกร่อนสารเคมี แสงแดดแตะเนี่ยมันจะซีดไม่ได้นะ นี่คือคุณสมบัติทั่วไป คุณสมบัติพิเศษ ต้องดูดซึมน้ำได้เร็วแหมสงสัยออกเหงื่อบ่อย ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะลงพื้นที่บ่อยประเทศไทยมันเมืองร้อน การจับจีบมันต้องไม่ยับง่าย ผิวสัมผัสมันต้องนุ่ม และต้องน่าจับต้องด้วยแม่ คือต้องน่าจับต้องเนี่ยไม่รู้จะไปจับกันทำไมนะฮะเพราะว่าสูทตัวเองก็ใส่ถูกไหมเอาให้มันคล่องตัวให้มันสบายดีหรือไม่นี่คือ ที โอ อาร์ ที่บอกว่าเป็นสเปคเทพคราวนี้ มันไม่ใช่แค่ล็อตเดียวสิฮะ ย้อนกลับไปสูทเนี่ยบางตัวผมก็ใช้ประมาณนี้แหละห้าปีหกปี กรุงเทพธุรกิจตรวจสอบพบว่าก่อนตัด ในปีหกเจ็ดใช่ไหมฮะ ปีหกสองย้อนกลับไป เคยมีการสั่งตัดมาแล้วรอบหนึ่งรอบนั้นใช้การ e-bidding คือประกวดราคา งบเนี่ยแพงกว่าอีกนะคือ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านมีศักดิ์ชัยกาเมนต์ผู้ผลิตเสื้อผ้าเป็นผู้ชนะการประกวดราคาเห็นไหมฮะพอ e-bidding มันก็เห็นว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับด้านนี้ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการว่าจ้างของสำนักงานประกันสังคม ผลิตยูนิฟอร์มปีหกสอง จ้างตัดชุดสูทเช่นเดียวกัน มูลค่า สี่สิบสองล้านสองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทตัดสูทสี่สิบสองล้านเงินผู้ประกันตนฮะ รอบนี้เมื่อปีหกสองให้ไป เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ คนกับพนักงานของประกันสังคม แล้วระบุว่าเนี่ยเป็นหน่วยงานให้บริการมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือนายจ้างนะก็เหตุผลเดียวกันเลยคุณผู้ชม ผ่านไปห้าปี ความเป็นมาเหมือนเดิมเป๊ะ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสำนักงานประกันสังคม คราวนี้ เรามาฟังคำชี้แจงครับจากตัวแทนสำนักงานประกันสังคมซึ่งวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาออกรายการคมชัดลึกของ Nation ที วี คุณนิยดาเสนีมโนมัย รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและโฆษกสำนักงานประกันสังคม สัมภาษณ์กรณีการใช้เงินกองทุนประกันสังคมตัดสูทให้กับเจ้าหน้าที่ ว่าเรื่องนี้มันเริ่มจากการโดนร้องเรียนอ้าว แล้วทำไมตอนเขียนความเป็นมาในการของงบท่านไม่พูดเรื่องการโดนร้องเรียนบ้างล่ะ รองโฆษกท่านท่านรองเลขาท่านเป็นโฆษกท่านบอกว่ามีคนร้องเรียนมาว่าพอเข้ามาติดต่อเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครเป็นพนักงานประกันสังคมจริงไหมมีป้ายคล้องคอบางทีพนักงานออกไปข้างนอกก็ถอดออก โครงการนี้มันมีขึ้นมาเพราะว่ามีคนมาร้องเรียน แต่ถ้าผู้ประกันตนไม่สบายใจและมองว่าไม่จำเป็นเนี่ยข้าราชการก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราใส่ชุดไหนเราก็ให้บริการได้ คราวนี้อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมันก็น่าแปลก ท่านรองเลขาท่านบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวเลย เวลาเลิกงานไปตลาดนัด คุณผู้ชมใส่สูทไปตลาดนัด แวะซื้อของเนี่ยเขาเห็นเราใส่ยูนิฟอร์มนะเขาจะเข้ามาถามข้อมูลเลยเราก็ยินดีตรงนี้เพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารอ่ะ นี่ท่านก็บอกว่ามันเป็นประโยชน์นะเพราะเราใส่สูทไปเนี่ยพอผู้ประกันตนเห็นปุ๊บเข้ามารุมถามเลย สิทธิประโยชน์เป็นยังไงอ่ะจะไปยื่นอันนี้ตรงไหน ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของการมียูนิฟอร์มฮะ ในมุมมองผู้บริหารคุณนิยดาก็บอกว่าเวลาใส่ยูนิฟอร์มข้าราชการพนักงานก็จะเกรงใจหน่วยงานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็จะไม่ทำต้องระวังก็มองว่าจุดนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ด้วย ราคาแต่ละครั้งเราได้มีการสืบราคาชัดเจนไม่มีการเอื้อให้กับใครแน่นอน ลองไปฟังครับสิ่งที่ได้ชี้แจงวันนี้ผ่านรายการคมชัดลึก
ก็ มุมมองของผู้ประกันตนสามารถคิดได้นะคะอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าคือเขาจ่ายสตังค์มาแล้วเขาไม่ได้ในสิ่งพวกนี้ค่ะแต่ถ้าในมุมมองของพวกเราหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราเราก็พยายามคิดว่าเอ๊ะเราเราผิดหรอ นะคะหรือว่าเราเราทำให้เกิดความคุ้มค่าได้หรือไม่นะคะซึ่งอย่างที่ที่เรียนให้ทราบอะค่ะว่าเวลาเราใส่ยูนิฟอร์มทำงานเนี่ยหนึ่งความเป็น unity ของเราหรือความที่เราจะต้องระมัดระวังนะเพราะเรากำลังสวมบทบาทของเอ่อเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เงินที่เราเอามาตัดชุดเนี่ยก็เป็นเงินที่มาจากกองทุนประกันสังคมที่ทางผู้ประกันตนจ่ายสมทบเข้ามาด้วยนะคะอันนี้เราก็ต้องเอ่อระมัดระวังในในเรื่องของของพฤติกรรมเราด้วย
แต่ท่านรองเลขาสำนักงานประกันสังคมก็ยืนยันว่ารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะผู้ประกันตนถ้ามองว่าไม่จำเป็นเราใส่ชุดไหนเราก็ให้บริการได้เหมือนกันถ้าไม่เหมาะสมในการใช้เงินครั้งหน้าก็จะไม่มีการทำแล้วท่านก็พูดแบบนี้นะครับ